คือหนูก็รู้เพราะพ่อเคยบอกค่ะว่าว่าเขาอยากอยากไม่อยากอยู่อะไรเงี้ย คือหนูรู้ว่าเขาเครียดหนูรู้ปัญหาเนี้ยหนูรู้มาตลอดทุกๆเรื่องอะค่ะเราต้องเผชิญหน้ากับมันอะไรเงี้ยการตายไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะจบ ก็แค่อธิบายเขาว่าการตายมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายค่ะเพราะว่าเรื่องมันก็ผ่านมาแล้วแต่ถ้าเกิดคนยังคอมเมนต์อยู่มันก็ห้ามไม่ได้
ขออนุญาตถามถึงเรื่องคุณพ่อนิดนึงแล้วกัน
ได้
เอ่อไปออกรายการมาแล้วมีการพูดถึงว่าคุณพ่ออยากอยากจบชีวิตเลยอยากฆ่าตัวตายอะไรอย่างนั้นน่ะเบสเป็นยังไงบ้างตอนที่คุณพ่อมีภาวะแบบนั้นเกิดขึ้น
ถ้าตอบแบบตรงๆก็คือหนูก็รู้เพราะพ่อเคยบอกค่ะว่าว่าเขาอยากอยากไม่อยากอยู่อะไรเงี้ยแต่หนูก็ไม่ได้พูดปลอบหรืออะไรหนูแค่พูดว่าแบบถ้าเราสมมุติว่าถ้าเราจะตายอะค่ะคนเราไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้น คิดทบทวนดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วแล้วเขาบอก พอเราพูดอย่างนี้เขาบอกแล้วเขาบอกยังไง
เขาก็เขาก็คิดได้เขาคิดตามเพราะว่าคนมนุษย์คนเราอะค่ะคือเราจะตายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
เออ
ต่อให้เราฆ่าตัวตายไม่ตายก็ทรมาน
เออ
ก็เป็นบาปให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย หนูว่าเราต้องใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแล้วก็โชคชะตามันเคยกำหนดมาแล้ว
แต่ว่าในความเป็นลูกอ่ะตอนที่ได้ยินเขาพูดคำนั้นว่าแบบเอออยากเออ
ตกใจไหม
หนูเข้าใจเพราะว่ามนุษย์ทุกคนมันเคยมีมันก็ต้องเคยมี moment แบบอยากตายอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติค่ะหนูก็เข้าใจพ่อแต่เราก็ทำหน้าที่ตรงนั้นก็คือก็แค่อธิบายเขาว่าการตายมันไม่ได้เป็นเรื่องง่าย
แต่ว่าเป็นเป็นเข้มแข็งมากเลยนะแล้วสำหรับพี่อะว่าแบบเอ้ยพอเจอสถานการณ์เราสามารถที่จะบอกเขาได้ว่าเฮ้ยแบบ ไม่ง่ายขนาดนั้น
หนูก็แค่มองตามความเป็นจริงบางคนอาจจะมองว่าง่ายก็ได้แต่สำหรับหนูอะคือถ้าแบบเราฆ่าแล้วเราไม่ตายอย่างเงี้ยมันก็ทรมาน เออใช่
ตอนนี้เรียกว่าเราคือคุณพ่อความสัมพันธ์
ตอนนี้พ่อก็ happy ค่ะอยู่ขอนแก่น
อ่า
ใช่ค่ะเขาก็แบบอยู่กับเพื่อนๆเขาที่ขอนแก่นถ้าเกิดว่ามีงานที่กรุงเทพก็ถึงขึ้นมา ก็คุยกับพ่อตลอด
บ่อยๆแค่ไหนเบสที่แบบพ่อพ่อจะกลับมาที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
มันแล้วแต่แล้วแต่งานเลยถ้ามีงานถึงขึ้นมาถ้าไม่มีก็แทบจะอยู่ขอนแก่นตลอด
อยู่อยู่กับถาวรเลยไหมคะ
ไม่ไม่ถาวรค่ะคือเขาก็มีเอ่อคุณย่าก็เหมือนอยู่กับแม่อะไรอย่างเงี้ยที่บ้านคือที่นู่นมีบ้านอยู่แล้วที่ขอนแก่นก็อยู่บ้านที่ขอนแก่นแล้วก็ถ้ามีธุระหรือมีอะไรก็ค่อยบินมากรุงเทพก็บินไปไปมา
คือคือคือเขาบอกว่าการอยู่ขอนแก่นทำให้เขาสบายใจขึ้นหรือว่ายังไงเบส
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะสบายใจก็ได้ค่ะเพราะว่าต่างจังหวัดมันสบายตาสบายใจอยู่แล้ว
ตอนนี้ตัวเบสเองห่วงอะไรคุณพ่อไหมคะ
ห่วงเรื่องสุขภาพมากกว่าอยากให้ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอายุก็เยอะแล้ว
เป็นมองกลางหน่อยลูก
โซเชียลโซเชียลให้เขาเล่นไหมอ่ะ
เขาเล่นเขาเล่นของเขาเอง
อ่า
เป็นมองกลางหน่อยลูก
แล้ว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 ข่าวข่าวต่างๆในโซเชียลมันก็ยังคงอยู่เหมือนกันอ่ะเบสเบสจะบอกเขายังไงให้แบบว่าไม่อย่าไปคิดมากนะ
อ๋อ หนูว่าตรงนั้นเขาคงถ้าเกิดว่าหนูเดานะหนูไม่เคยถามแต่หนูว่าเขาคงแบบปล่อยผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรื่องมันก็ผ่านมาแล้วแต่ถ้าเกิ คนยังคอมเมนต์อยู่หนูก็ห้ามไม่ได้
แล้วพี่ คุณเจมส์สุภพงศ์วงศ์วิสุทธิ์ คุณวิลเลียมจากไกรยานแก้วพันพงศ์
หนูก็ไม่ได้ไม่ได้แบบเศร้าหรือว่าอะไรเลยค่ะก็คือแบบเขาขอโทษก็แบบบอกว่าไม่เป็นไร
เออ
ในฐานะที่เบสเป็นแบบหัวหน้าครอบครัว
ค่ะ
พอตอนเนี้ยเราต้องดูแลครอบครัวเรายังไง
หนูก็ดูแลมาปกติหนูดูแลครอบครัวมาตั้งแต่หนูอายุสิบแปดค่ะ
เออเออ
มันค่อนข้างนานแล้วมัน balance ได้แล้วค่ะ
ก็คือ แล้วเรื่องของความรู้สึกคนในครอบครัวล่ะ
จริงๆหนูอะไม่ค่อยดึงดราม่าเท่าไหร่หนูก็จะไม่รู้ว่าคนในครอบครัวคิดอะไรยังไง
อ่าแต่เรามีบอกไหมบอกแม่บอกน้องบอกพ่อว่าเออโอเคไอ้ช่วงเวลาที่มันผ่านมาที่มันเจออะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนทุกครั้งซึ่งมันก็ผ่านไปจริงๆเพราะตอนนี้มันก็ผ่านไปแล้วค่ะ
แปลว่า ถ้าสำหรับเบสเบสรู้สึกว่าตอนเนี้ยครอบครัวเราโอเคมาก
สวัสดีครับ ผมเจมีไนน์นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับรางวัล Rising Male of the Year นะครับดาวรุ่งชายมาแรง
โอเคค่ะตอนตอนนี้หนูก็ happy นะไม่ได้มีเรื่องเครียดเลยค่ะ
แล้วแล้วหลังจากที่อัดรายการเสร็จเนี้ยได้มีการคุยกันนอกรอบไหมแบบว่าคุณพ่อมี
แห่งปีนะครับ เขินมาก แต่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับรางวัลนี้ผมเอ่อเพิ่งรู้ว่าเป็นรางวัลที่ทุกคนโหวตกันมาด้วยนะ
พูดอะไรเกี่ยวกับตัวหนูไหมเพราะว่าพ่อก็เป็นห่วงหนูเหมือนกัน
ค่ะ
ครับก็
ในเรื่องการที่หนูต้องแบกรับทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องข่าวของคุณอะไรอย่างเงี้ยมีการคุยนอกรอบอะไรกันไหม
เอ่อขอบคุณทุกคนมากๆที่เห็นว่าผมมีศักยภาพหรือว่ามีอะไรที่จะสามารถเป็นดาวรุ่งชายมาแรงแห่งปีได้นะครับ
ไม่ค่อยได้คุยคือครอบครัวหนูจะไม่ได้เป็นครอบครัวที่แบบมานั่งตั้งโต๊ะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หวังว่าจะมาแรงอย่างนี้ไปทุกๆปีนะครับแล้วก็
ก็ ไม่มี ก็ส่วนใหญ่ก็คือ
เอ่อผมก็จะทำผลงานดีๆให้ทุกคนมา
บอกกันอัปเดตกันว่าแต่ละวันทำอะไรแค่นั้นเลยค่ะ
เอ่อติดตามกัน
ครับแล้วตอนนั้นเบสตกใจไหมที่เห็นคุณพ่ออยู่ดีก็เสียน้ำตาออกมาเพราะว่านานๆทีจะไม่ค่อยเห็น
เรื่อยๆตลอดไปขอบคุณครับ
ไม่ค่อยเออ
นั่นน่ะ ในรายการเหรอคะ
ใช่ใช่
ก็เข้าใจได้คือหนูอะรู้ว่าเขาอะเครียดหนูอะรู้ปัญหาเนี้ยหนูรู้มาตลอดแต่ว่า
เออ
ทุกๆเรื่องอะค่ะเราต้องเผชิญหน้ากับมันอะไรอย่างเงี้ยการตายไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะปัญหาเราต้องแก้ในเรื่องตรงการอยากตายหรืออะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันเป็นโรคเป็นเรื่องของโชคชะตา
เออ แต่เขาได้มีขอโทษหนูอะไรไหมที่ทำให้หนูลำบากใจแต่หนูบอกเองว่าหนูไม่ได้ลำบากใจอะไรเลยกับเรื่องนี้ที่
เขาเขาส่วนใหญ่เขาจะขอโทษเรื่องแบบว่าใช้หนี้มากกว่า
ขอ
ใช่
เออณตอนนี้ยังปัญหาในครอบครัวมันค่อยๆเคลียร์ไปทีละ step แล้วมันยังเหลือมันยังเหลืออะไรบ้างไหมเบส
ครอบครัวตอนนี้ปกติค่ะราบรื่นตอนนี้ก็คือแบบน้องชายก็จะเปิดเทอมแม่ก็ตามเราที่งานเราก็มีงานทำมันก็ปกติราบรื่น
ครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top Dara กันด้วยนะคะ